สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉัน นางสาวฐิติมา ธรรมเรียง นักศึกษาชั้นปีที่ 2 คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา จะพาเพื่อนๆทุกคนมารู้จักความงามของช้างเอราวัณ โดยดิฉันจะถ่ายทอดผ่านการอ่านทำนองเสนาะ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นถึงความสวยสดงดงาม ความอลังการ ความยิ่งใหญ่ของช้างเอราวัณ ถ้าเพื่อนๆทุกคนพร้อมแล้ว เชิญรับฟังได้เลยค่ะ บทพากย์เอราวัณ อินทรชิตบิดเบือนกายิน เหมือนองค์อมรินทร์ทรงคชเอราวัณ ช้างนิรมิตฤทธิแรงแข็งขัน เผือกผ่องผิวพรรณ สีสังสะอาดโอฬา 33 เศียรโสภา เศียรหนึ่งเจ็ดงา ดังเพชรรัตน์รูจี งาหนึ่งเจ็ดโบกขรณี สระหนึ่งย่อมมี เจ็ดกออุบลบันดาล กอหนึ่งเจ็ดดอกดวงมาน ดอกหนึ่งแบ่งบาน มีกลีบได้เจ็ดกลีบผกา กลีบหนึ่งมีเทพธิดา เจ็ดองค์โสภา เน่งน้อย ลำเภานงพาน นางหนึ่งย่อมมีบริวาร อีกเจ็ดเยาวมาน ล้วนรูปนิรมิตมารยา จับระบำรำรายสายหาง ชำเลืองหางตา ทำทีดังเทพอัปสร มีวิมานแก้วงามบวร ทุกเกศกุ ญชร ดังเวชยันต์ อมรินทร์ เครื่องประดับก้าวแก้วโกมิน สองหางกระวินสร้อยสายชนักถักทอง ตาข่ายเพชรรัตน์ร้อยกรอง ผ้าทิพย์ปกตระพอง ห้อยผู้ทุกหู คชสาร โลทันสารถีขุนมาร เป็นเทพบุตรควาน ขับท้าย ที่นั่ง ช้าง ทรง ค่ะเพื่อนๆจากบทประพันธ์ที่ได้ฟังไปแล้วในข้างต้นนะคะดิฉันเนี่ยจะมาอธิบายความหมายเพื่อนๆฟังอีกหนึ่งครั้งเพื่อให้เห็นถึงความสวยสดงดงามของช้างเอราวัณอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะจากบทประพันธ์ในข้างต้นนะคะได้มีการกล่าวไว้ว่าช้างเอราวัณเนี่ยเกิดจากที่อินทรชิตเนี่ยได้แปลงกายมาเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนั่นเองค่ะซึ่งช้างเอราวัณนะคะก็มีรูปร่างที่น่าเกรงขามและยังงดงามมากๆอีกด้วยนั่นเองค่ะช้างเอราวัณนะคะมีผิวพรรณที่ขาวดุจดังหอยสังและยังมีเศียรมากถึง33เศียรด้วยกันค่ะในแต่ละเศียรนะคะยังมีงามากถึง7กิ่งในแต่ละกิ่งค่ะก็มีสระบัวอีก7สระและในแต่ละสระก็จะมีกอบัวอีก7กอค่ะในแต่ละกอก็จะมีดอกบัวอีก7ดอกซึ่งในแต่ละดอกนั้นนะคะจะมีกลีบบัวถึง7กลีบค่ะแต่เพื่อนๆคะในกลีบบัวแต่ละกลีบนั้นนะคะยังมีเทพธิดาหรือนางฟ้าอาศัยอยู่ถึง7องค์และแต่ละองค์ค่ะยังมีบริวารที่คอยรับใช้อีก7คนด้วยกันค่ะนี่นะคะก็แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่อลังการของช้างเอราวัณมากๆเลยล่ะค่ะและยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะในบทประพันธ์เนี่ยยังได้มีการกล่าวถึงเครื่องประดับอันสวยงามที่อยู่บนตัวช้างนั่นเองค่ะและนี่นะคะก็คือความสวยงามความยิ่งใหญ่ความน่าเกรงขามของช้างเอราวัณ เป็นยังไงล่ะคะเพื่อนๆน่าชื่นชมมากเลยละใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะดิฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ